สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการดูรถดีดีลเลอร์คาร์นะคะ รายการที่จะพาทุกคนมาพบกับดีลเลอร์รถมือสองคุณภาพดี การันตีโดย Kaidee Auto ค่ะ วันนี้นะคะแทตตี้อยู่ที่ SP Home Car ค่ะ โชว์รูมรถมือสองนะคะ ที่เขาบอกว่ามีแต่รถรุ่นใหม่ๆนะคะ แล้วก็รับประกันเลยว่าเป็นรถบ้านมือสองแท้ๆเลยค่ะ ถ้าอยากรู้จักกับ SP Home Car ให้มากขึ้นตามแทตตี้มาเลยค่ะ สำหรับ SP Home Car นะคะ เขามีประสบการณ์มาแล้ว ห้า ปีค่ะ ไฮไลท์ก็อย่างที่บอกไปเลยนะคะ รุ่นรถที่นี่เขามีแต่รุ่นรถใหม่ๆค่ะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ขึ้นไปเลยนะคะ แล้วก็รับประกันเลยว่าเป็นรถบ้านแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เรียกได้ว่าสภาพรถของที่นี่เป๊ะปังเวอร์แน่นอนค่ะ และยังไม่เพียงเท่านั้นนะคะ รถที่นี่เขายังเป็นรถไม้แท้ด้วยนะคะ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้นะคะ สามารถเอาไปเช็คที่ศูนย์ได้ เพราะฉะนั้นรับประกันเรื่องคุณภาพเลยค่ะและที่เห็นรถสวยๆแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าที่นี่เขามีรุ่นรถให้เลือกเยอะมากนะคะ แต่สำหรับใครที่มีรุ่นรถในใจเนี่ยก็สามารถบอกให้ทีมงานช่วยหาได้เลยค่ะสำหรับใครนะคะที่ไม่สะดวกมาที่โชว์รูมนะคะ ก็สามารถเข้าไปถ่ายดูรีวิวที่ Facebook ก่อนได้เลยนะคะ ที่ Facebook SP Home Car ค่ะมาในส่วนของบริการกันบ้างนะคะ เพราะว่าบริการที่นี่ของเขาก็สุดยอดไม่แพ้กับคุณภาพรถเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการรับประกันบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงบริการขับฟรีก่อนผ่อน บริการไฟแนนซ์ บริการส่งมอบรถ น่าสนใจใช่ไหมล่ะคะสำหรับลูกค้านะคะที่มาจากขายดีนะคะ บอกเลยว่าที่นี่เขามีโปรโมชั่นลดไปเลย หนึ่งหมื่น บาทค่ะ แล้วก็ฟรีค่าจัดโอนอีกด้วย ถ้าพร้อมที่จะออกรถแล้วมาได้เลยที่ SP Home Car นะคะ ที่ถนนเทพารักษ์นะคะ ตรงข้ามกับไทยวัสดุมาได้เลยค่ะอย่าลืมนะคะ คิดถึงรถมือสองปีใหม่ รับประกันคุณภาพเป๊ะ คิดถึง SP Home Car ได้เลยค่ะ และสำหรับใครนะคะที่มองหารถยนต์มือสองคุณภาพดี หรือว่าสาระเกี่ยวกับยานยนต์ อย่าลืมติดตาม Kaidee Auto นะคะ แพลตฟอร์มซื้อขายรถยนต์อันดับหนึ่งของประเทศ สำหรับวันนี้แทตตี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ